พี่เก่งครับ
ครับ
มีคำถามจากทางบ้านครับ
ครับ
ซี เอ็ม เอ็ม จี จุดสองสอง แอล อาร์ กับ Tippmann ครับ
ครับ
ใครอันไหนดีกว่า ควรเลือกอะไรถ้าเอาไปแข่ง
เออถ้าไปแข่งเหรอ ถ้าไปแข่งถ้าณเวลานี้อ่ะคนจะชวนไปเล่นฮิป Tippmann มากกว่าเพราะมันเป็นปืนใหม่แล้วก็อาการน้อย
อาการอะไรพี่
อาการของมันก็คืออาการ feed ลูกขึ้นไปเนี่ยครับไปไปคาบจะน้อยกว่า
อืม
นะเขาอาจจะแก้องศามาแล้วแต่ว่าเอ่อบางอย่างอ่ะแต่งยากเนื่องจากกลไกบางส่วนอ่ะไม่สามารถใช้กับ pattern เอ อาร์ สิบห้า ได้
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าคนอยากจะแต่งโดยใช้ military part
อ่า part อ่ะ part ถ้า
จะใช้กับ Tippmann ไม่ได้ทุกอย่าง
ใช่ครับใช่เพราะถ้าเกิดถ้าเป็น ซี เอ็ม เอ็ม จี เนี่ยใช้ได้ทุกชิ้นทุกอนูทุกติ่งเลย
มียกเว้นไหม
ยังไม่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 มีไม่มีไม่มีใช้ได้เลย
ไม่มี ก็มีแต่ ซี เอ็ม เอ็ม จี ข้อเสียคืออะไรพี่
ข้อเสียเหรอตอนนั้นก็จะเนื่องเนื่อง
หลัก
ซี เอ็ม เอ็ม จี อ่ะสองสองมันนานมาแล้วเนาะมันก็จะมีปัญหาเรื่องการ feed ramp ขึ้นไปนี่แหละครับ
ๆอ๋อ
ที่มีปัญหา
ดีครับดีครับ
พี่สวัสดีครับอุ้ยมี
ครับผม
สวัสดีครับ
มีคนดังมา
ตามมา
มีคนดังมา
พี่ปอมาดีครับพี่
สวัสดีครับปากแอร์หน่อย
มากันดึกจังเลยอ่ะ
เหรอมาตั้งแต่กลางวันแล้ว
ใช่เขาอยู่ข้างล่างอะพี่ไม่รู้เหรอ
อ้าวพี่ป๋อมยิงเหรอ
เออ ไม่ได้ยิง
ไม่ได้ยิง มานั่งคุยกับพี่เอ็ม
ฉีดน้ำล้างกำแพงวันนี้
อ๋อ
ฉีดน้ำฉีดน้ำล้างกัน
ยิงยาว
ก็ ประมาณนั้นเนาะ
ครับผมประมาณนั้นครับ
ขอความเห็นเพิ่มไหม มีคำถามพี่ ซี เอ็ม เอ็ม จี จุดสองสอง แอล อาร์ กับ Tippmann จุดสองสอง แอล อาร์ เอาตัวไหนดีครับ คำถามจากทางบ้าน
อืมโหตอบยากเลยซื้อซื้อซื้อกันมาอย่างครับเนี่ย
<laughs>
ยังยังยัง
ยังยังยังมีคนขอความเห็นนะครับ
กำลังตัดสินใจ
ซี เอ็ม ไหม
ถ้าเป็นพวกผม
เพราะเพราะอะไรพี่ขอขอเหตุผล ถ้าที่พี่ให้
ถ้าเป็น gen พวกผมอ่ะ gen พี่ๆเขาเล่นมาหลายปีแล้วอ่ะมันจะเป็น ซี เอ็ม เอ็ม จี มากกว่าเพราะว่า
ทำไมอะครับมัน
pattern มันเป็น เออาร์สิบห้าไง
ก็ก็รู้สึกคุ้นคุ้นเคยนะ
อ่าแล้วมันก็แต่งได้เยอะ
อ๋อ
อ่า
แต่ไอเรื่องแขวนโบทเนี่ยก็คือสุดท้ายมันแต่งได้ใช่ไหมพี่
ก็ต้องถามจานเก่งดูนะครับ
อ้าวนี่เห็นไหมชงด้วยชงชง
จริงๆเมื่อก่อนมันมีชุดแต่งครับแต่ว่ามันมันสึกง่ายครับสึกง่ายมากเพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องของ magazine กับตัว bolt catch ครับ
อืม
ของแต่งมันมาปุ๊บมันก็ใช้ไปได้สักพักมันก็สึกเพราะว่าโบมันต้องไปค้ำกับ bolt catch ซึ่งตัวแต่งมันเป็นงานงานอ่าทองแดง
อ๋อ ตัวแต่งวัสดุมันนิ่มกว่า
ใช่ครับใช้ปุ๊บมันบิ่นอ่าพอมันบิ่นปุ๊บมันก็เกาะไม่อยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นไปไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
มันก็เลยต้องยอมสึก โอเค เป็นข้อสรุปว่าถ้าปัญหาน้อยแบบเดิมๆมา Tippmann
ใช่ถ้าไม่แต่ง
แต่อยากอยากจะแบบสุดแต่งนู่นแต่งนี่ ซี เอ็ม เอ็ม จี
ถูกต้องครับ
ตอบโจทย์กว่า
ใช่ครับ
เนาะ
นะครับตามนั้นเลยครับ
ขอบคุณฮะ ก็จบจบเลย จบช่องเลย
ซีเอ็มเอ็มจี สองสองไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ทำไมไม่อยู่
เหลือแต่เก้า
อ๋อ หมายถึงว่าปืน อ๋อ นี่ฮะ ที่ Action Gear
อันนั้นเป็นขนาดเก้าครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ซื้อซื้อก็มาแต่งที่ Action Gear ได้ เพราะ Action Gear สโลแกนอ่ะ
ยินดีครับ สโลแกน Action Gear ของเทพราคามนุษย์
อ้าวเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของของปลอมราคาแท้เหรอ
เฮ้ย
แต่งได้ยังแต่งได้ยัง
เฮ้ยตีด้วยปะแตงมาอย่างดีไหมเนี่ย
โอเคฮะ ก็ฝากฝากไปแต่งที่ Action Gear ได้นี่ไงสโลแกน
เอ๊ะเสื้อแดด
เออ
นี่
อ่านี่ถ้าคุณเป็นลูกค้าร้านนี้นะฮะ มียอดสั่งซื้อถึงประมาณสามแสนคุณจะได้เสื้อหนึ่งตัว
ได้เสื้อฟรี
เฮ้ยจริงจริง
ของเทพราคา
โอ้คุณซื้อแสนหนึ่งคุณไม่ได้นะจริงๆอะไรให้
แถมเลยแถม แถมเสื้อให้เลยแถมเสื้อให้ limited
ให้ตัวหนึ่ง สวยสวยตัวนี้
ซื้อสามแสนได้ตัวหนึ่ง
ได้ทุกวันนี้ก็ได้ไปอยู่ แต่ใส่ไม่ได้นะ เพราะก็ทำไซส์มาน้อย ยังอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวผอมเดี๋ยวผอมรอแป๊บนึง ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่
ครับ
<laughs>